สวัสดีค่ะเร็ว โอ้ยโอ้ ล้ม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  ซ่าซ่าสวัสดีค่ะ แซนดี้สวัสดีค่ะเลย <laughs> อ๋อ ก็ว่าตาก็ว่าตาไปอยู่ที่ไหน ตาไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ของของกินแล้วฮะ เจียวอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะเจียวเจียวกำลังรอซื้อบัตรนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะซีซีมีไหน เอ๊ะซีซีเนาะ ซีซีเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนจำชื่อได้ไหมไม่รู้ตงฟงยวิ่น มามาคุยกันก่อนตรงนี้เสียงดัง เรามาตรงนี้ครับชื่อตงฟงยวิ่น ก็คือที่เมืองหมีเล่อนี่แหละฮะ นะเมืองหมีเล่อเนี่ยเราจะไปกันหลายๆที่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ มันจะเป็นจุดท่องเที่ยวแหละนะครับที่ เขาตกแต่งได้สวยงามมากเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในอีกทีนะฮะ <laughs> ซีซี ชอบแอบเล่นเกมฮะคนนี้นะฮะวัยเนี้ยเล่นเกมเยอะมากเลย
วิ่ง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 
แอบเล่นเกมตลอดนะครับ กำลังต่อคิวเดินเข้าไปครับ อืม ของก็กว้างมากครับข้างในนี้นะฮะ ยังไม่ได้ เดินเลยฮะ กินน้ำกันก่อนละฮะ
ชิม
อันนี้น้ำอะไร รู้ไหม เขาเรียกน้ำอะไร
ขวด 尖叫。
อ่า อันนี้เป็นน้ำเกลือแร่นะครับ <laughs> เออ เด็กชอบกินน้ำอันนี้มัน มันเค็มๆนิดนึง
ชิม
อ๋อ จุดนี้ จุดนี้อะไร อ๋อ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะไปนั่งรถครับ เพราะว่าที่มัน กว้างมากครับ เดินอาจจะไม่ค่อยไหว เขาบอกว่า จุดจุดแรกเนี่ยเป็น อาคารที่ อ๋อ นะครับ ลมแรง พูดพูดแล้วจะไม่ได้ยิน คือเป็นอาคารที่เอ่อแสดงงานศิลปะฮะ ลองเข้าไปดูกัน เฮ้ย อันนี้มัน น่าจะเป็นพลาสติก อ๋อ แต่ตัวผนังพวกนี้นี่เป็นอิฐ อ่า เป็นอิฐนะ อันนี้อะไร วันนี้มนุษย์ มนุษย์ต่างดาวนะฮะ เออ เป็นสแตนเลส นี่เป็น ตะกั่วหรือว่าทองแดงนั่นแหละครับ ซีซีซื้อของซื้อของฝากให้เพื่อนนะฮะ เอ๊ะเมื่อกี้ซื้ออะไรดูนิดนึงได้ไหมแป๊บเดียว นี่ซื้อให้เพื่อนนะเพื่อนสนิทฮะ นี่เป็นอะไรเป็นตัวติดตู้เย็นเปล่า
อืม
อ๋อ <laughs> อ๋อก็มี จุดแสดงอะไรพวกนี้แหละครับก็เป็นประมาณเดียวกันหมดอะนะฮะ อ๋อผมรู้ว่าตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่เขาแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีไม่มีไม่มีการแสดงนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเหมือน เหมือนที่นั่งชมอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ อ๋อแล้วมันมีข้างล่างอีกนะแต่ทาง ทางผมเนี่ยบอกว่าดูแล้วน่าจะไม่สนุกนะเดี๋ยว ไป ไปจุดต่อไปดีกว่านะครับ ลืมถามไปตั๋ว เมื่อกี้ที่เอ่อเท่าไหร่
รวม รวมค่ารถคนละแปดสิบหยวน
แปดสิบหยวนก็ประมาณคนละสี่ร้อยบาทนะฮะ แต่ว่า
บางจุดต้อง
บางจุดต้องออกเงินเพิ่มอีก อ่าเนี่ยครับรถมาแล้วฮะเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปฮะ ก็จุด เพราะว่าจุดจุดถ่ายรูป จุดถ่ายรูปก็มีเรื่อยๆครับตรงนั้นก็ถ่ายรูปได้นะครับ ก็สวยอยู่ฮะ
我们没有买小火车票。
ครับยังมีอีกหลายจุดฮะตรงนู้น เจียวบอกว่าตั๋วของเราไม่ไม่ใช่
不是啊，
จะจะไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้
这个是专门那个小火车的票。
อ๋อมันจะเป็นตั๋วอีกแบบหนึ่งของเราเป็นตั๋วรถนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟแบบนี้ที่จริงก็รถเหมือนกันแล้วนะ <laughs> เพียงแต่ว่ามันแต่งไม่เหมือนกันฮะ
มันช้ากว่า
มันช้ากว่าหน่อยด้วยนะฮะ อ่าโอเคฮะ แต่เจียวบอกว่าเราจะต้องเดินจากตรงนี้แล้วก็ค่อยอ้อมกลับมาครับผมอันนี้ นี่เดี๋ยวดูฮะว่ามีอะไรแต่รู้สึกว่าจุดนี้จะเป็นของกินหรือเปล่าเจียว อ๋อ อ๋อ คือสถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่นะที่นี่นะฮะ จะมีจุดที่ผมสังเกตได้นะครับ ทุกจุดเนี่ยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ป้าป่าถ่ายหน้าป้าป่าสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องสโนวี่ชอบสวัสดีค่ะนะฮะ สวัสดีครั้งละหลายรอบนะครับ คือที่ผมสังเกตได้ก็คือ ทุกจุดที่ลงอ่ะ นะครับเขาจะมีจุดขายของอยู่ เอออันเนี้ย <laughs> มันมันก็ดีอย่างฮะก็คือ ได้รายได้ ได้รายได้เยอะดีอะนะครับก็คือได้ค่าตั๋วเสร็จ ก็มาได้ค่าของอย่างเมื่อกี้มีมีจุดขายของนะมาตรงนี้ก็มีจุดกินนั่นกินนี่อีกนะครับแต่ก็มีที่เที่ยวไปด้วยนะฮะ น่ะ เขาบอกว่าขออีกรอบ <laughs> แต่ว่าสโนว์นี่ตลก เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟร้านหนังสือพวกเนี้ยฮะเออก็มาเช่าอยู่แถวๆนี้ นะครับเอ่อเดี๋ยว ถ้าบริเวณนี้เป็นเป็นร้านค้าเฉยๆเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมรอจุดสวยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ความสวยเริ่มมาแล้วฮะ ผมถ่ายมาตั้งนานผมก็เพิ่งเห็นฮะ นี่ อันนี้สวยนี่สวยนี่สวย นะฮะแต่ของสวยเนี่ยมันจะต้องถ่ายหลายจุดนะฮะ ถามหน่อย อย่างตรงเนี้ยมันมีจุดแสดงเหรอ เหมือนเหมือนเป็นเวทีอะไรสักอย่าง
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นที่
เหมือนเป็นลานอะไรสักอย่างนะ น่าจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างอ๋อนี่ไง
มีมีแสดงไง
อ๋อมีแสดงใช่ไหมอ๋อแต่มันจะมันจะเป็นเวลาเวลาเนาะ เอออย่างตอนเนี้ยก็ไม่มีไม่มีแสดงฮะ นะครับ
先脚点起来饮料。那个音乐哇！等一下，等一下，后面有人了，等一下，后面有人了，等一下，下下也要点一下，点一点脚。这干么对吗？西子，西子手，哎，下，
เออตรงนี้พอมาอยู่จุดนี้มองไปฮะก็สวยดีฮะเพราะว่าน้ำมันมา มามามาเป็นแหลมตรงนี้นะครับ สวยดี เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปตรงนี้กันครับ
毛下下土
คือตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
啊，万花筒
วาดหัวถงแปลว่าอะไร
ก็คือ 万花筒ก็คือเหมือนแบบ เมื่อก่อนมันจะมีอันยาวๆที่ ใช้ตาเข้าไปดูแล้วมันจะมี
อ๋ออ๋อกล้องส่องทางไกลเหรอ
ไม่ใช่ คล้ายๆ
อ่า
แต่ที่ประเทศจีนเขาจะมีแบบนี้ที่เด็กเล่นอ่ะข้างในจะมีลาย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อคือเนี่ยเหรอ
ลายลายลาย เขาเขาดูว่า
เออ
คล้ายๆกันเฉย
อ๋อก็เลยมีชื่อเรียกอย่างนี้นะฮะ แล้วข้างในมีอะไรหรือเปล่า ข้างในนี้แสดงอะไรหรือเปล่า
ๆเอ้ย这里好看，这里好看。
อามาชิดๆเราเดินเข้าไปดูก็ได้อะว่ามีอะไรข้างในนะฮะ เอ๊ะตรงนี้เดินเข้าไปได้ป่ะเนี่ยทำไมอ๋อโอ้ จะคดเคี้ยวตรงนี้ก็ได้นี่ จะคดเคี้ยวนิดนึงนะฮะ โอ้มีหลายจุดเลยนะครับตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ไล่ๆไปครับ ดูแล้ว คิดว่าเหมือนอะไรบ้างฮะ เหมือน เหมือนปราปราสาท ของที่ประเทศไทยไหมฮะ หรือว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆเหมือนเจดีย์อะไรสักอย่างวะ แต่นี้เขาทำขึ้นมาครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าข้างในจะมีอะไรหรือเปล่า มามาเข้าไปเข้าไป เข้าไปดูที่มีอะไรป่ะ เออ นี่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 ประตูประตูมาแล้ว
取景的这个。
เอ๊ะหรือว่าถ่ายตรงนี้ดี อ่า
那水。
อ๋อ ก็เป็นตัวเหมือน โชว์ หืม กลิ่นดิน โชว์ โชว์เครื่องปั้นดินเผาอะนะฮะ เอ๊ะ ที่นี่น่าจะเป็นพวกศิลปินมา มาลงทุนแน่เลย เพราะของมันจะมีแบบว่า มีความแปลกๆหน่อยเนี่ย แล้วจะมี รูปหน้าคนเนี่ยเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลย นะครับ เป็นเครื่องปั้นดินเผา นะฮะ ให้ดูก็ใกล้ๆนะฮะ
那边
เอ๊ะ อันนั้นมีสีทองอันหนึ่ง
可怕，
สีทองหัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
แล้วมาตอนกลางคืนก็อาจจะ
เขา害怕。
<laughs> อาจจะ อาจจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะฮะ เออ ตัวนี้เขามีจุดแสดงด้วยนี่ มี มีไมค์ มีเครื่องดนตรีด้วยนะฮะ แล้วแสดงให้ใครดูไม่รู้นะฮะ <laughs> ชีชีบอกน่ากลัว ชีชีบอกน่ากลัวแล้วนะฮะ อันนี้มนุษย์ต่างดาว ว่ายชิงเหรอ อ๋อ สงสัยแสดงจริงนี่ไง เนี่ย เนี่ยมี อ๋อ อ๋อ เขาลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับ อ๋อ รู้แล้ว ตรงนี้น่าจะมีไอติมกับเครื่องดื่มครับผม นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ เจียวแล้วเอ่อตรงข้ามนู้นคืออะไร
เป็นโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมของโครงการนี้
อ๋อนึกว่าจะเป็นที่เที่ยว เป็นโรงแรมนะ
ใช่
อ๋องั้นแสดงว่าแถวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อ๋อก็ไม่มีหลักๆก็
หรือว่าจะจะมีเดินลงไปตรงนั้นอีกนิดนึงเนาะ
ก็หลักๆก็คือสวนธรรมชาติกับอันนี้แหละดูอันนี้เป็นหลักอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค เออวันนี้เราเที่ยวเสร็จแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ